มามาได้ที่แล้วครับผม <laughs> นะสำหรับพี่จ้าก็นะครับนะ
น้องพี่จ่าคือกันครับบ่ต้องอหย่างมากมายครับพี่น้อง
บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับนะพ่อพ่อกับผมนะฮะพี่จ้านะครับนะแล้วก็
สวัสดีครับผมน้องพี่จ่าคือเก่าครับ
<laughs> มือนี้น้องบุกค่ายพี่น้องนะตอนนี้ผมอยู่ในค่ายนะยังไม่ได้กลับบ้านนะครับนะน้องมาเล่นน้ำครับผม
มาเองเลยครับ
อ่ะ <laughs> มาเองพี่น้องนะครับ สลับนะครับนะวิวบรรยากาศด้านหลังนะก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังค่ายผมนี่แหละนะครับ เป็น อ่างน้ำนะครับอ่างสระปลานี่แหละมาพี่น้องมาสลับมื้อนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายก็แหละนะครับนะ เป็นเมนูเป็ดพี่น้อง นะพี่น้องรู้จักเป็ดบ่นี่แหละครับผมนะเป็นเมนูเป็ดย่างนะ เป็นโตเลยนะครับ ผมบอกไปก่อนนะ นี่ นี่ครับผมเบิง
ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่
<laughs> โอ้ยตัวบักไงพี่น้องโอ้ยกินเบิดบ่เนี่ยนะสำหรับผักกับเฮามื้อนี้ก็มีซ้ำนี่แหละนะครับเท่าที่เห็นแล้วก็มีแรดิชมาพร้อมนะสำหรับน้ำจิ้มนะครับกับ นี่ครับผมโอ้บ่ได้เอาซอสมาเนาะมันบ่
แม่น
ไม่ต้องเอียงมากมายหรอกนะครับ เป็นน้ำจิ้มของมันนี่แหละแล้วก็เป็นซอสหวานมาพี่น้องมาเอาเอาน้ำจิ้มไปฟังน้องกันแล้วกันเอา ลุยอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวเอาอันขาตู้ให้น้องกัน เอา ถือไว้นะ นี่ครับผมเป็ดสดๆนะครับนะนี่เบื้องตีนมันก็หัวเป็นตีนเป็ดครับผม <laughs> อ่ะมาจำ จำเลย อ่ะจำเลยอ่ะ อ่ะมามาได้ที่แล้วครับผม <laughs> นะสำหรับพี่จ้าก็นะครับนะ
น้องพี่จ่าคือกันครับบ่ต้องอหย่างมากมายครับพี่น้อง
บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง อืม โอ้ หอมเนาะ อืม อืม คิดว่าสิเหนียว บ่ได้กินของความเหนียวเลย อืม นอกจิตใจมากเลยดิ แซ่บมันวะเออ
หวาน
มันมีเส้นพร้อมนะพี่น้องนี่มันมีเส้นพร้อม อืม ดูเลย มักสิ้นส่วนไหนกันน้ำเอาเลย แล้วไม่ต้องอย่างมากเลยพี่จ้านะขอคอก่อนกันแล้วกัน <laughs> อ่าคอเป็ดพี่น้องนี่ นี่ ขอคอก่อนกันแล้วกันมันแซ่บนะ อืม กินสลัดคอสแล้วมึง นี่สลัดคอสแซ่บเนี่ย มันกรอบ
กรอบ
นอกมาแต่มื้อเช้านี่ มาหาเลาะเล่นมาท่าน นะพอพี่จ่าจะกลับบ้านอยู่แล้วนะครับนะพอดีน้องมาก่อนกันเลย อ่าค่อยว่ากัน <laughs> เหนียวตรงช่วงขาตู้มันเนี่ย นะเนื้อเป็ดมันจะช้ำ อ๋อมือเปื้อนก็บ่ต้องเอียงมากมายดอก อืมนำเข้าไป โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีนะพูดนะมึงดูพี่น้อง มึงกับผมโอ้เนื้อไหม โอ้โถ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  โคตรช้ำเลยเนาะ อืม อืม ผมมันมากเป็นตัวแล้วบัดเนี่ยอืม ต้องอย่างมากมายดอก หมากแรดิต หัวไชเท้าญี่ปุ่น ช่วงเนี้ยมันแซ่บ ช่วงมองกระโดนดากมันอ่ะ อืมมึง อืม มือเพื่อนก็ไม่ต้องไปสนใจมันดอกล่างเอา อืม อืม พี่น้องบอกว่าพี่จ้า ลองกัน เอาทิชชู่มาเช็ดให้ผมมึงจากรอบเนี้ย <laughs> อ่ะ แบบแบบนะ อืม เอาผมเอามาจัดให้เลยเด้อนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอก อืม แซ่บเบื่อน่ะ เอาปีกเอาปีกมาเนี่ยเอา ปีก เอาคนละปีกเลยเฮา น้ำรวด อืมแนวแบบนี้แซ่บจวดเข้าไปพี่น้องเอ้ย อืม น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บเนาะเห็นบ่
แม่น แซ่บ
ใส่ซอสหวานเข้าไป อืม ปิ้งกรอบๆนั่นเป็ดย่างย่างเป็นตัว อืม ขาวป่ะ
บ่
ฮะ
บ่ขาว
บ่ขาวแต่ว่าไอ้คือขาวแท้
ขาวเดียวเบิด
<laughs> ขาวเดียวเบิดพี่น้องมึงมึงเนี่ยอกมันครับผม น้องมึงโอ้ มึงครับผมเนี่ยเนี่ยเอกมันนะเนี่ยเนี่ยเอา เอาวางไว้กระดูกนะเอานี่ก่อนเออ กินช่วงเอกมันก่อน มันค่อยแซ่บนี่คำไม่แง่ไปเลย คำไม่แง่ไปเลย อืม อืม กินผักหลายๆ มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย อืม อ้าวตัว แล้วก็สังเกตว่ามันบ่ค่อยมันไปเลยเนาะเห็นปะ
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้าย่างแบบรีดมันออกเนาะ ไหนที่สลัดคอดผมเอาขึ้นมาบ่ได้ ผมเอาขึ้นมาบางบ่ได้มันเบิดมาวางก่อน ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง ของแซ่บของเป็ดนี่เอา นี่พี่น้อง แซ่บสุดกับเป็ดคือมองนี่ละหนัง เออ ม่วนใส่รวด สุดยอดของความแซ่บครับผม <laughs> ไหน หอมนะ
หอม
เพราะว่าหนังเนี่ยมันจะติดเครื่องเทศ ที่เพิ่มมาใส่หมักกันนะ อืม หมักแล้วดิดก็กินเป็นน่วยเลยนี่เบียดอันหัวมันออกนี่แล้วก็จับมองกัน มองเชือกมันเนี่ยเนี่ยมองติ้งมันเนี่ยจับแซงเสีย นี่โคเลโคเลเซ แล้วก็โมมลวด <laughs> อืม อืม กดทำอ่ะ ข้างหลังนะครับก็เป็นถนน <laughs> ถนนพระยาค่ายเลยพี่น้อง มาใส่มาหลบมุมที่แถวนี้แล้วผมก็เลยมือเนี่ย <laughs> พี่น้องผ่านไปผ่านมาในค่ายเพื่อนก็จำผมได้นะแล้วเพื่อนก็ทักทายปลาใสดีอยู่นะครับเนาะก็ แล้วมันนี่มันก็เป็นมื้อวันหยุดไง เดี๋ยวเสียวมองนี่ให้ นี่เอาของแซ่บเลยแล้วเนี่ยผมสละให้น้องเลยก็แล้วกันเพราะว่าหนังนี่มันสุดยอดแล้วนะครับของความแซ่บของเป็ดเนี่ยอยู่ที่หนังนี่แหละ นะผู้ใดกินเป็ดบ่กินหนังนะโอ้จักสีบ้างเลยเด้อ เอา แต่ว่าผมเนี่ยมักคอกับหัวผมเลยนะ อืม แซ่บ
Quiere en mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.